กิน ผัดพริกสดเต้าหู้ ใส่ ข้าวโพดข้าวเหนียว เหมือนกับว่าร่างกายต้องการผัก ผัดเต้าหู้ ร้อนนะคะ ร้อนร้อน อร่อยน่าดูเลย ไม่ได้ต้องการลดความอ้วนอะไรหรอกนะคะ ร่างกายปกติดี